สวัสดีครับ กลับมาตามคำเรียกร้องนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับ ขอมาว่าขอให้วาดพระพิราพให้ดูหน่อยนะครับ ครั้งนี้นะครับ ผมก็จะวาดนะครับ พระพิราพให้ดูนะครับ ส่วนนะครับภาพอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระฤาษีฤาษีไกรโกฏนะครับ สิงห์โคจสารนะครับ หรือสัตว์ป่าหิมพานต์ต่างๆ รวมไปถึงท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวจะทยอยวาดให้นะครับ พระพิราพนะครับก็เป็นร่างอวตารนะครับ ร่างหนึ่งของพระอิศวรนะครับ ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งก็คือพระไพรวะนะครับ ซึ่งเป็นยักษ์คนละตนนะครับ ที่เฝ้าสวนให้กับพระอุมาเทวีนะครับผมไปดูกันเลยครับ Let's go.